สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องตะกร้ออินดี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ น้องๆปาดตะกร้อนะครับ ปาดตะกร้อนะครับคำว่าปาดตะกร้อนะครับ ใช้ฝ่าเท้านะครับ ปาดตะกร้อข้ามไปนะครับ น้องลินเคยปาดตะกร้อไหม ยกขาปาดนะ ยังนะครับ ยังไม่มีใครรู้ เคยไหมแต่เคยเห็น
ไม่ครับ ครับ
เคยเห็นนะครับแต่
เคยเห็นพี่เป้ทำ
เป็นลูกง่ายๆนะครับ ลูกเบสิกลูกพื้นฐานนะครับในการปาดนะครับ
ง่ายๆเลย ง่ายตรงไหนวะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวจะ นี่ให้ดูยืนทางนู้นไปยืนทางนู้น การปาดนะครับ การปาด เราจะยกขาที่เราถนัดเนี่ยครับ ยกขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับ ใช้นะครับ ใช้ฝ่าเท้านะครับ ปัดลูกข้ามไป ปัดหรือปาดนั่นแหละครับ ที่เขาเรียกว่าปาด ถ้าเป็นมือก็เรียกว่าปัด เป็นเท้าก็เรียกว่าปาด ปัดลูกให้ข้ามไปนะครับ
ถ้ามีเลือดไหลก็เรียกว่า
โยน ทำให้ดูนะครับหนึ่งนะครับก็ ใช้มือที่เราถนัดนะครับ ก่อนนะครับ สำหรับน้องๆที่ฝึกใหม่นะครับ ใช้มือที่ถนัด โยนตะกร้อขึ้น ปัดตะกร้อข้ามไป แรกๆปัดข้ามไปเบาๆก่อนก็ได้นะครับ ปัด ใช้เท้าของเรานะครับ มันจะเป็นวงคล้ายๆวงเสิร์ฟเนาะ คล้ายวงเสิร์ฟ ขาเดียวนะครับ ใช้ขาเดียวไม่ได้สลับขานะครับ ยังไม่ได้สลับขานี้กันคือการยืนปาดนะครับ การยืนปาดธรรมดานะครับ ยืนปาดธรรมดาอยู่ อย่างนี้นะครับ ยืนปาดธรรมดาถ้าเรา
เราไม่ได้ทำคิดว่าง่ายพอไปทำไม่ทำไม่ได้
ถนัดแล้วนะครับ ถ้าเราถนัดแล้ว เราค่อยใส่น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ในลักษณะการปาด ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยกใช้เท้ายกก็ได้นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นการ ปาดแบบยืนปาด ปาดก็จะมีในหลายๆรูปแบบนะครับ ที่ พี่ๆหลายๆคนใช้กันก็มีสลับขาปาดบ้าง หรือว่าปาดครบรอบ หรือว่า กระโดดปาดขาเดียวก็มีนะครับ ในลักษณะกระโดดปาดก็คือ จะกระโดดปาด ปาดนี่กระโดดก็ได้นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นที่แท้จริงก็คือ เราหัดยืนปาดให้ถนัดก่อน แล้วค่อยกระโดดปาดนะครับ หรือสลับ เท้าปาดนะครับ สลับเท้าปาดก็จะเตะขาซ้ายขึ้น แล้วก็ปาดไปนะครับ แล้วให้น้องลินมาลองทำดู ปาดธรรมดาก่อน ปาด ถนัดข้างไหน
ขวาครับ
ถนัดขวา อ้าว ถนัดขวาใช่ไหม มายืนนี่ ยืนทางนี้มายืนทางนี้ จับตะกร้อขึ้นใช่ไหมโยนตะกร้อขึ้นแล้วก็ใช้เขียว เอาใหม่เอาให้โดนฝ่าเท้า ให้โดนฝ่าเท้าข้ามไป อย่าเพิ่งกดแรง ของเราตัวเตี้ยอยู่ ตาข่ายมันสูง ปัดข้ามไปข้างหลัง ยกขาต่ำ ขายังงออยู่ เอาไหม โดนเขียวไหมนะ
ไม่โดน
น้องรินยังไม่โดนเขียวเลยครับเอาใหม่ให้โดนฝ่าเท้านะครับน้องๆการปาดให้โดนฝ่าเท้า
อ่ะ ตะกร้อหาย
ก่อนนะ รอตะกร้อก่อน ปาดนะครับ ปาดดู เอา
ลิน
ให้ฝึกน้องๆให้ฝึกก่อนที่จะกระโดดปาดหรือว่าสลับขาปาดนะครับให้น้องๆฝึกแบบฝึกยืนปาดแบบน้องรินก่อนยืนใกล้ๆอีกนิด เอ้ยไม่โดนเต็ม คือวงขายัง ไม่มีนะครับ ยังไม่ค่อยได้ทำ เอาไหมเอาให้ข้าม การปาดนี้ถ้าเรายกขาได้สูงนะครับมันจะได้เปรียบเพราะว่ายกขาพ้นตะข่ายเวลายืนอยู่อย่างเงี้ย เรายกขา ถ้ายกขาสูงหรือว่าตัวเราสูงยิ่งดีนะครับมันจะทำให้เราปาด ข้ามไปได้ง่ายนะครับ เอาไปเก็บตะกร้อมาทีนี้ เอาถือตะกร้าไปด้วยเอา จะได้ไม่วิ่งมา
พี่ลิน
ต่อไปนะครับการสลับขาปาดนะครับ มาฝึกซ้อมด้วยกันนะครับสอนแบบตะกร้ออินดี้ตะกร้อบ้านๆนะครับการสลับขาปาดก็ ในลักษณะยกแล้วลากตะกร้อมานะครับ จะมีการกระโดดขึ้นไปเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าคนที่กระโดดสูงก็จะโดดขึ้นไปปาดได้ ข้างบนเลยนะครับหรือว่าคนที่ ปาดครบรอบก็คือกระโดดขึ้นไปแล้วจะ ตบตะกร้อแล้วก็จะลงมาครบรอบเลยนะครับ ปาดอีกก่อน เมื่อกี้นะปาดสลับขาไปแล้วให้ปาดอีกนะเดี๋ยวลองให้กระโดดปาดดูกระโดดสลับขาได้ไหม เอาลูกเบาๆนี่ โอเคสลับขาได้ไหมถ้าสลับขา
ได้ข้างซ้ายครับได้
เอา ได้ข้างซ้ายแต่ข้างขวาไม่ได้
ครับ
ยังไงวะ ดูนะครับดูการสลับขาปาดนะครับก็มันลักษณะจะเหมือนจะกระโดดขึ้นไปเตะครึ่งรอบนะครับแต่ว่า เราเตะขาซ้ายขึ้นไปแล้วก็ ใช้ขาขวา ตบตะกร้อไปแล้วก็ตบลงมาเหมือนเตะครึ่งรอบครับแต่ใช้ ฝ่าเท้าตบตะกร้อแทนใช้หลังเท้าแล้วหันหน้าเข้าตาข่ายถ้าเตะครึ่งรอบเราจะหันข้างหรือหันหลังให้อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้า ปาดเราจะหันเอียงเข้าไปอย่างนี้นะครับดูใหม่นะครับ ไปเด้อระวังเด้อ
อย่าผิดทรงด้วยครับ
อันนี้คือสลับขาปาดนะครับสลับขาปาดธรรมดา ไหวไหม ดูน้องลินทำนะครับน้องลินถนัดด้านไหน
ซ้ายครับซ้ายครับ
ถนัดด้านซ้ายเดี๋ยวก่อนไปยืนมาจากมาปาดมาจากทางนู้นดิ กล้องน่าเห็น ตอนนั้นถอยก่อนไอ้เต็น เฮ้ยโยนเอาได้ไหม ลองโยนเอามันยกไม่เข้า เดี๋ยวก่อนกล้องมันเดี๋ยวก่อนมุมกล้องมัน รอสักครู่นะครับดูมุมกล้องก่อน เดี๋ยวขยับมุมกล้องให้ใหม่ จะได้เห็น น้องลินนะครับ เอาลองดู ไม่โดนครับไม่โดนนะไม่เป็นไรนะครับ การปาดนะครับพอก่อนเดี๋ยวค่อยฝึกต่อนี่ก็คือมาพาน้องฝึกนะครับการปาดก็คือ ขั้นที่หนึ่งก็คือการยืนปาดนะครับวันนี้เน้นการยืนปาดนะครับที่แอดมินสอนไปในตอนแรกนะครับก็คือการ ยกตะกร้อขึ้นนะครับ ยกตะกร้อขึ้น แล้วก็ใช้เท้าที่เราถนัดนะครับขึ้นไปใช้ฝ่าเท้า ปัดตะกร้อหรือตบตะกร้อข้ามไปนะครับเน้นนะครับคือฝ่าเท้านะครับการปาด ดูนะครับ โอ้โหออกหลังเลยครับ ดูอีกลูกครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาการ สรุปเอาแค่การปาดไอ้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวนะครับปาดครบรอบนะครับมีแน่นอนครับ เดี๋ยวขอเวลาคลิปต่อไปครับ EP 2เลยต่อจากคลิปนี้นะครับเป็นการปาดครบรอบเลยอันนี้ก็จะมีการยืนปาดแล้วก็สลับขาปาด แล้วก็กระโดดปาดแต่กระโดดปาดแอดมินก็ยังไม่ค่อยถนัดนะครับเราดูไอ้นี่ก่อน กระโดดปาดก็คือ แอดมินยังไม่ถนัดนะครับเพราะว่าแอดมินส่วนมากแอดมินจะถนัดสลับขาปาดนะครับกับยืนปาดนะครับ น้องๆที่ ทำเป็นทำได้นะครับคอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับเดี๋ยวจะพากันฝึกกับน้องลินให้ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาแค่เป็นการ
ยืนปาก
ยืนปาดกับสลับขาปาดนะครับที่แอดมินถนัดนะครับคือมาสอนพื้นฐานของน้องลินก่อนนะครับ คือแอดมินก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับวันหนึ่งนะครับน้องลินอาจจะกลับมาทำได้ทุกท่าแต่แอดมินทำไม่ได้นะครับก็รอดูนะครับเพราะว่าน้องยัง รุ่นใหม่ไฟแรงอยู่อาจจะ พัฒนาแซงหน้าของแอดมินไปนะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็มา พูดคุยสอนเรื่องการปาดแค่นี้นะครับ รอดูการปาดเต็มรอบ EP 2นะครับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
กด subscribe ด้วยนะครับ
แจ๋ว
บ๊ายบาย